ชอบบ้านใหม่เหรอไม่อยากออก
สวัสดีค่ะ ดี ไอ วาย by Kanta นะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาลองทำโดมให้น้องแมวนอนเล่นนะคะ จากอุปกรณ์ที่มีอยู่แค่นี้แหละค่ะ เดี๋ยวเราลองไปทำพร้อมกันเลยนะคะ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆชอบฝากกด subscribe ติดตามให้ช่อง ดี ไอ วาย by Kanta ด้วยนะคะ หรือว่าถ้าใครอยากจะให้ทำคลิป ดี ไอ วาย แบบใหม่ๆ แปลกๆให้ชมนะคะ ลองคอมเมนต์ไว้ข้างใต้คำอธิบายเลยนะคะ แล้วเดี๋ยวจะเข้าไปตอบให้ค่ะ ขอบคุณค่ะ ออกมาแล้ว